สวัสดีครับ ผู้ชมทุกท่านผมพูนศักดิ์ จันทร์จำปี สมาชิกผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ในฐานะตัวแทนของพรรคที่จะนำเสนอชุดนโยบายเปลี่ยนแปลงประเทศด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อให้ประชาชนคนไทยได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีสิ่งแวดล้อมที่ดี ควบคู่ไปกับการพัฒนาอย่างยั่งยืนของประเทศ ในร่างพระราชบัญญัติหรือพรบชุดนี้นะครับจะประกอบด้วย4พรบด้วยกัน พรบชุดแรกนะครับจะเป็นพรบเกี่ยวกับการบริหารจัดการขยะและการหมุนเวียนทรัพยากร พรบชุดที่2จะเป็นเรื่องการรายงานการปล่อยและเคลื่อนย้ายสารมลพิษสู่สิ่งแวดล้อมหรือที่เรารู้จักกันในชื่อของ PRTR ซึ่งย่อมาจาก Pollutant Release and Transfer Register พรบที่3จะเป็นพรบเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและพรบสุดท้ายพรบที่4จะเป็นพรบฝุ่นพิษและการก่อมลพิษข้ามพรมแดน พรบทั้ง4นะครับเป็นชุดนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมชุดแรกที่จะนำเสนอเข้าสู่สภาเพื่อพิจารณา ตามนโยบายที่เราได้หาเสียงไว้กับประชาชนในการเลือกตั้งที่ผ่านมา เราเชื่อมั่นว่าพรบทั้ง4เนี่ยนะครับจะเป็นเครื่องมือหนึ่งในการจัดการปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมควบคู่ไปกับการบริหารจัดการอย่างจริงจัง ในส่วนของพรบทั้ง4นะครับผมจะขอสรุปดังนี้นะครับเริ่มที่พรบแรกก่อนเลยเป็นพรบการบริหารจัดการขยะและการหมุนเวียนทรัพยากรโดยเนื้อหานะครับ เราจะเป็นการบูรณาการด้านการบริหารจัดการขยะทุกประเภท จากเดิมนะครับเราจะเป็นการบริหารโดยยึดติดกับภารกิจซึ่งจะแบ่งแยกตามหน่วยงานต่างๆยกตัวอย่างเช่นนะครับขยะที่เกิดขึ้นจากโรงงานจะถูกกำหนดเป็น DNA ไว้เลยว่าขยะนั้นคือขยะอุตสาหกรรม แม้ว่าขยะนั้นจะมีลักษณะหรือว่ามีองค์ประกอบที่เหมือนกับขยะชุมชนก็ตาม ดังนั้นพรบฉบับนี้นะครับ จะแบ่งประเภทของขยะตามลักษณะของมัน ซึ่งก็จะมีขยะอันตรายขยะไม่อันตรายและก็เป็นขยะติดเชื้อ และที่สำคัญพรบฉบับนี้นะครับจะเป็นพรบฉบับแรกของประเทศเรานะครับที่นำหลักการของ Waste Hierarchy หรือลำดับขั้นในการจัดการขยะมาใช้นะครับซึ่งตัว Waste Hierarchy หรือลำดับขั้นในการจัดการขยะเนี่ยก็คือเป็นการแบ่ง การดำเนินงานจัดการขยะเนี่ยเอาเป็น5ลำดับด้วยกันซึ่งลำดับแรกเป็นลำดับที่เรา มี ความ ต้องการที่จะ ทำสูงที่สุดซึ่งนั่นก็คือการลดการเกิดขยะหรือเราใช้ภาษาอังกฤษคำว่า reduce นะครับ ถัดมาลำดับขั้นที่2ก็จะเป็นการ reuse หรือที่เรียกว่าการใช้ซ้ำ ลำดับขั้นที่3จะเป็นการ recycle หรือเรียกว่าการนำกลับมาใช้ใหม่ และลำดับขั้นที่4ก็จะเป็น ลำดับขั้นที่เราเรียกว่าการใช้ประโยชน์ด้วยการนำขยะนั้นนะครับมาเป็นเชื้อเพลิง ซึ่งเราเรียกว่าเป็น heat recovery นะครับและสุดท้ายที่เราไม่ต้องการให้เกิดขึ้นก็คือ disposal ก็คือการกำจัดซึ่งยกตัวอย่างเช่นการฝังกลบในที่ต่างๆการนำหลักการตัว ลำดับขั้นในการจัดการขยะนะครับทั้ง5ลำดับขั้นที่ผมกล่าวมาแล้วเนี่ยมาใช้ นะครับเราจะสามารถที่จะควบคุมการบริหารจัดการได้ตั้งแต่ ที่ต้นทางซึ่งที่ต้นทางนะครับในกฎหมายฉบับนี้เราจะมีการกำหนดให้ประชาชนและองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นทำการคัดแยกขยะโดย นำ ขยะที่เกิดขึ้นนะครับมาแยกอย่างน้อยนะครับก็จะมีกระดาษแก้วพลาสติกและก็เศษอาหาร หลังจากที่มีการแยกขยะเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีการควบคุมที่การเก็บรวบรวมซึ่งเราจะมีการกำหนดอัตราการเก็บรวบรวมที่ 100% ก็คือหมายถึงว่าขยะบ้านเรือนที่เกิดขึ้นทุกประเภท จะต้องได้รับการเก็บขนทั้งหมดนะครับไม่มีการปล่อยทิ้ง ลำดับขั้นที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องของการขนส่ง ซึ่งจะมีการควบคุมโดยการใช้ AI ในการ ทวนสอบและก็ควบคุมเพื่อป้องกันปัญหาการลักลอบทิ้ง และอันดับสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการ บำบัดและก็กำจัดที่ปลายทาง ซึ่งในพรบฉบับนี้ก็จะมีการกำหนดให้ออกเป็นมาตรฐานนะครับ ซึ่งจากเดิมเรามีเพียงแค่เป็นไกด์ไลน์หรือว่าเป็นแนวทางในการปฏิบัติเท่านั้น สำหรับถัดมานะครับที่สำคัญ จาก นอกจากเรื่องการจัดการขยะแล้ว เราก็จะมีอีกปีกหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของการสนับสนุนให้เกิด การหมุนเวียนทรัพยากร หรือเราใช้ชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่า circular economy นะครับ ซึ่งโดยหลักการของ circular economy ก็คือเราจะต้องใช้ หลักการขยายความรับผิดชอบของผู้ผลิต หรือที่เราเรียกกันว่า extended producer responsibility หรือว่า EPR ซึ่งหลักการนี้นะครับเดิมเนี่ยผู้ผลิตเราจะทำหน้าที่เพียงแค่ผลิต จำหน่ายขายและก็ได้กำไรมาเท่านั้น แต่หลักการนี้นะครับเราจะขยายความรับผิดชอบของผู้ผลิตมาให้เพิ่มการ จัดการซากผลิตภัณฑ์ของตัวเองขึ้นมาด้วย ซึ่ง ตัวการจัดการซากผลิตภัณฑ์ของตัวเองนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นขยะอิเล็กทรอนิกส์เมื่อเราซื้อ ขยะอิเล็กทรอนิกส์จากห้างสรรพสินค้าต่างๆ หรือว่าจากร้านต่างๆขึ้นมา เมื่อเราใช้แล้วเป็นซากเราก็ต้องนำซากตัวนี้นะครับกลับคืนไปที่ทางผู้ผลิตสถานที่ผู้ผลิตจะกำหนดไว้ให้ว่าเป็นจุดรับคืนของนะฮะ ซึ่ง จากที่ยกตัวอย่างขยะอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมาเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเรามี pain point อยู่ว่า เรามีปัญหาในเรื่องของการออกกฎหมายใน รูปของตัวพระราชบัญญัติหรือพรบซึ่งขยะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเราใช้เวลากว่า 20 ปีนะครับ จนปัจจุบันนี้ยังไม่ได้มีการออกพระราชบัญญัติหรือมีกฎหมายควบคุมในการจัดการขยะอิเล็กทรอนิกส์เลย ดังนั้น เรา ก็ดำเนินการแก้ไขนะครับด้วยการ ระบุว่าการจัดการขยะอิเล็กทรอนิกส์นี้นะครับสามารถที่จะออกเป็นกฎกระทรวงทดแทนได้ นะครับ ถัดมานะครับเรื่องของการเป้าหมายในการแยกขยะอิเล็กทรอนิกส์ และการเป้าหมายในการแยกขยะอื่นๆให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเราจะมีการกำหนดเป้าหมายต่างๆไว้ โดยมีระยะเวลา กำหนดไว้ 3 ปีให้อบทนะครับดำเนินการจัดการคัดแยกขยะ ตามกฎหมายที่ผมได้เรียนมาไว้ข้างต้นนะครับ รวมถึงเราจะกำหนดให้ผู้ผลิตนะครับมีการรวมกลุ่มกันเรียกคืนซากของตนเองรวมถึงมีการทบทวนเป้าหมายเช่นอัตราการรีไซเคิลและอัตราการรวบรวมจัดเก็บนะครับโดยมีการกำหนดช่วงเวลาไว้ว่าต้องมีการทบทวน อีกส่วนหนึ่งนะครับเรื่องของ การจัดการขยะเรื่องของ การฟื้นฟูพื้นที่ปนเปื้อนต่างๆซึ่งถ้าท่านดูภาพนะครับที่ผมได้นำเสนอ ครับซึ่งท่านจะเห็นได้ว่าการปนเปื้อน นะครับของตัวขยะ ที่เกิดขึ้นนะครับจะมีหลายสาเหตุด้วยกันยกตัวอย่างเช่นนะครับมีการปนเปื้อนสู่ดินและแหล่งน้ำใต้ดินมีการผลกระทบเรื่องของกลิ่นที่เกิดขึ้น ซึ่งเหล่านี้นะครับเรามีการจัดตั้งกองทุนเพื่อฟื้นฟูพื้นที่ปนเปื้อนเพื่อที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหาต่างๆทันทีนะครับอย่างเช่นในภาพ มีการ รั่วไหลของน้ำชักขยะนะครับในหลุมฝังกลบที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ ลงสู่ลำคลองและลำรางสาธารณะนะครับ เราสามารถที่จะใช้เงินจากกองทุนเพื่อฟื้นฟูพื้นที่ปนเปื้อนตรงนี้ดำเนินการแก้ไขทำการบำบัดน้ำเสียที่มีการปนเปื้อนได้ทันที นะครับโดยที่ไม่ต้องให้ประชาชนต้องใช้เวลา 10-20 ปีในการฟ้องร้องเรียกความเสียหายเอาเองนะครับและก็ในปัจจุบันนี้หลายๆเคสก็ยังไม่ได้รับ การเยียวยาแต่อย่างใด รวมถึงนะครับการจัดการเรื่องของกลิ่นนะครับเรื่องปัญหาไดออกซินซึ่ง ก็จะเป็นปัญหา ที่เกิดขึ้นในอนาคต ถ้าหากหลุมฝังกลบนะครับที่มีอยู่ประมาณ 2,000 กว่าแห่งในประเทศไทย ครับเกิดลุกติดไฟขึ้นมาอย่างที่เห็นในภาพ นะครับซึ่งไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นนะครับมีการเกิดขึ้นหลายๆ ครั้งในประเทศไทย ซึ่งนอกจากเกิดฝุ่น และก็มลพิษแล้วนะครับเรายังมีสารตัวหนึ่งซึ่ง เรียกได้ว่าเป็นสารที่อันตรายอย่างยิ่งยวดก็คือเป็นสารก่อมะเร็ง ซึ่งเราได้รู้กันดีๆว่าเป็นสารไดออกซินซึ่งจะเกิดขึ้นเมื่อมีการเผาไหม้ ไม่สมบูรณ์ที่อุณหภูมิต่ำนะครับซึ่ง อุณหภูมิอยู่ประมาณ 200-300 นี่ก็จะเป็นจุดที่สารไดออกซินเหล่านี้เกิดขึ้น นะครับ รวมถึง นะครับพรบอีกร่างตัวหนึ่งนะครับที่อยากจะนำเสนอเป็นพรบที่2นะครับก็คือเป็นพรบรายงานการปล่อยและการเคลื่อนย้ายสารมลพิษสู่สิ่งแวดล้อม ซึ่งร่างนี้นะครับต้องเรียนได้ว่า เป็นการปรับปรุงจากร่างเดิมที่ทางสสนิติพลและสสกันพงศ์ซึ่งเป็นสสชุดที่ 25 ได้ทำการ จัดเตรียมร่างตัวนี้ไว้และปรับปรุงโดยสสกมลทัศน์ ซึ่งเป็นสสระยองและสสสรพัฒน์นะครับสสสระบุรี ซึ่งร่างนี้นะครับจะมีเนื้อหาในการกำหนดให้มีการรายงานและก็เปิดเผยข้อมูลการปล่อย และการเคลื่อนย้ายสารมลพิษโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับจะต้องเปิดเผยข้อมูลต่อสาธารณะ ซึ่งข้อมูลที่เปิดเผยนะครับก็จะต้องมียกตัวอย่างเช่นปริมาณของสารเคมีที่เกิดขึ้นหรือมลพิษที่เกิดขึ้น รวมถึงถ้าหากท่านต้องนำสารเคมีหรือว่าของเสียนั้นไปบำบัดกำจัดภายนอก โรงงานหรือโครงการของท่านท่านก็จะต้องทำการรายงานด้วยเช่นกัน และเปิดเผยต่อสาธารณะนะครับซึ่งข้อดีของพรบนี้คืออะไร พรบนี้นะครับจะช่วยในการปกป้องและรับรองสิทธิ์ของชุมชนและประชาชนในการเข้าถึง และรับรู้ตรวจสอบข้อมูลด้านสิ่งแวดล้อมและสารเคมีอันตรายได้ ในขณะเดียวกันประชาชนนะครับ สามารถที่จะประเมินความเสี่ยง ว่าตัวเองนะครับ อยู่ใกล้กับอะไร และจะประเมินความเสี่ยงว่าตัวเองควรจะ อยู่หรือว่าสร้างบ้านเรือนใกล้เคียงกับพื้นที่ที่มีความเสี่ยงนั้นหรือไม่ นะครับ ในขณะเดียวกันรัฐก็สามารถที่จะ ใช้ประโยชน์จากพรบนี้เช่นกันในการที่จะเตรียมความพร้อมรับมือกับเหตุการณ์ร้ายแรงที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างเช่นในเคสของโรงงานหมิงตี้นะครับในรูปซ้ายมือที่ผมได้นำเสนอ ในขณะเดียวกันประชาชน ก็เป็น ส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับสำหรับ เครื่องมือในการที่จะตรวจสอบการดำเนินงานของผู้ประกอบกิจการโดยการใช้รายงาน ตามพรบฉบับนี้นะครับยกตัวอย่างในรูปขวามือนะครับซึ่งเป็นการลักลอบทิ้งของขยะอุตสาหกรรมในเขตพื้นที่ ในจังหวัดหนึ่งในเขตภาคตะวันออกนะครับซึ่งเราก็สามารถที่จะใช้กลไกนี้นะครับเพื่อที่จะทำการตรวจสอบย้อนกลับไปให้เห็นว่า ใครเป็นต้นตอหรือเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดการลักลอบทิ้งนี้เกิดขึ้น มาถึงพรบที่3นะครับ จะเป็นพรบเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับซึ่งร่างโดยสสสนิวานบัวบานนะครับสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกล นะครับการสะสมของก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า ตั้งแต่เรามีการเปลี่ยน พัฒนาด้านอุตสาหกรรมขึ้นมาการคมนาคมต่างๆทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศของโลกนะครับอย่างรุนแรง ยกตัวอย่างเช่นนะครับมีการเกิดขึ้นความร้อน มีภัยแล้งที่ยืดเยื้อและยาวนาน มีปัญหาน้ำท่วมหนักอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน มีฝนตกที่รุนแรง มากขึ้นทำลายสถิติต่างๆปรากฏการณ์เหล่านี้นะครับส่งผลกระทบไม่เฉพาะแค่การดำรงชีวิตแล้วนะครับ แต่จะส่งผลกระทบถึงสิ่งแวดล้อมรวมถึงความหลากหลายทางชีวภาพระบบนิเวศซึ่งสุดท้ายก็จะส่งผลถึงความสมดุลระหว่างพืชและอาหารนะครับสุดท้ายก็คือสุขภาพของมนุษย์ในที่สุดนะครับพรรคก้าวไกลจึงให้ความสำคัญกับการดำเนินการอย่างเร่งด่วน เพื่อต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เกิดขึ้น เราเลยร่างพรบฉบับนี้ขึ้นมานะครับเพื่อครอบคลุม บรรเทาและก็ลดผลกระทบ ด้วยการจำกัดปริมาณการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกสู่ชั้นบรรยากาศในขณะเดียวกันเราก็เตรียมพร้อมที่จะรับและปรับตัวกับความเสี่ยงที่เกิดขึ้น มีการจัดการ กับความสูญเสียที่เราคาดการณ์ว่าอาจจะเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศรวมถึงเรามีการกำหนดเป้าหมาย ในการลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกรวมถึงดำเนินมาตรการเพื่อลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกของประเทศนะครับให้ได้ตามเป้าหมายของ รัฐบาลที่กำหนดไว้เช่นกัน ในส่วนของพรบสุดท้ายนะครับพรบฝุ่นพิษและการก่อมลพิษข้ามแดน ซึ่งสาเหตุของการเกิดของฝุ่นละอองขนาด เล็กมากนะครับขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอนนี้มีแหล่งกำเนิดมากมายจากหลายแหล่งอย่างเช่นจากเกษตรกรรม จากการเผาในที่โล่งจากไฟป่าที่ไม่ได้มีการควบคุม จากภาคพลังงานการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลหรือว่าถ่านหินต่างๆจากภาคขนส่งจากการเผาไหม้ของเครื่องยนต์รวมถึงการประกอบกิจกรรมอุตสาหกรรม เหล่านี้นะครับก่อให้เกิด ฝุ่นละอองขนาดเล็กขึ้นนะครับและก่อให้เกิด มลพิษทางด้านอากาศแต่ในขณะเดียวกันอีกแหล่งหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญ จากภาพถ่ายทางดาวเทียมเราก็จะเห็นร่องรอยการเผาไหม้ จากประเทศเพื่อนบ้านซึ่งก่อให้เกิดปัญหาของมลพิษข้ามพรมแดน และในที่สุดนะครับก็จะก่อให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพระบบทางเดินหายใจของประชาชน ซึ่งประชาชนควรมีสิทธิ์ที่รับอากาศบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนนั้นอย่างเท่าเทียมกันนะครับ ดังนั้น พรรคก้าวไกลนะครับจึงได้ความสำคัญต่อการร่างพรบฉบับนี้ขึ้นเพื่อเป็นเครื่องมือในการควบคุมฝุ่นพิษ เพื่อให้ท่านได้เข้าใจถึงรายละเอียดของพรบฉบับนี้นะครับผมจะขอให้ทางสสภัทรพงษ์ ลีลาภัทร์สสเชียงใหม่นะครับซึ่งเป็นผู้ร่างพรบฉบับนี้มาสรุปรายละเอียดของพรบนะครับให้กับทุกท่านนะครับเชิญสสที่ครับ
สองพี่ติ มันแน่น
สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมภัทรพงษ์ ลีลาภัทร์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลจังหวัดเชียงใหม่ เขตอำเภอหางดงและสันป่าตองนะครับ วันนี้เรามาพูดกันถึงประเด็น PM 2.5 เรื่องของฝุ่นพิษ แน่นอนครับ ปัญหา PM 2.5 มันไม่ใช่แค่ฝุ่นควัน มันไม่ใช่แค่หมอกควัน แต่ว่าปัญหานี้ มันทำลายสุขภาพทำลายเศรษฐกิจของประเทศไทยของเราเป็นนักต่อนัก เพราะฉะนั้นเราจึงต้อง กำหนดตรงนี้เป็นฝุ่นพิษ นี่คือที่มาของพระราชบัญญัติฝุ่นพิษและการก่อมลพิษข้ามพรมแดนของพรรคก้าวไกลครับ อย่างที่ผมได้อภิปรายไปในวันที่ 12 กันยายน ในวันแถลงนโยบายของรัฐบาลนะครับ การที่เราจะแก้ไขปัญหา PM 2.5 ได้มันต้องแก้ทั้งโครงสร้าง และส่วนที่สำคัญที่สุดของโครงสร้างนั่นก็คือชั้นฐานราก และกฎหมายนี่แหละครับคือฐานรากที่มั่นคงที่สุด ให้ทำให้การแก้ PM 2.5 นั้นเป็นได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน วันนี้จึงเป็นที่มาของร่างพระราชบัญญัติทั้ง 4 ฉบับของพรรคก้าวไกลต่อเรื่องสิ่งแวดล้อม และพรบฝุ่นพิษและการก่อมลพิษข้ามพรมแดนตรงนี้ จะช่วยบังคับใช้ในหลายด้านเลย แน่นอนครับทุกร่างพระราชบัญญัติจะพูดถึงสิทธิในอากาศสะอาดให้กับประชาชนชาวไทย จะพูดถึงการคุ้มครอง ประชาชนในการฟ้องร้องผู้ที่ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศทั้งจากในและต่างประเทศนะครับ แต่สิ่งที่เราจะแตกต่างออกไปนั่นก็คือ 1 เราต้องให้ผู้ประกอบการทั้ง จัดทำรายงานที่มีผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม แต่รายงานฉบับนี้เนี่ยต้องครอบคลุมทั้งระบบนะครับ ตั้งแต่ต้นสายยังปลายสายเลย ยกตัวอย่างง่ายๆ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นข้าวโพดอาหารสัตว์ หนึ่งเลยถ้าคุณจะนำเข้าข้าวโพดอาหารสัตว์มาได้ คุณต้องมีรายงานระบุให้ชัดเจนว่าข้าวโพดอาหารสัตว์นี้มาจากแหล่งที่มาใด และแหล่งที่มานี้ มีวิธีการกำจัดเศษวัสดุทางการเกษตรอย่างไร การขนส่งเป็นไปด้วยวิธีไหน และสุดท้ายการผลิตสินค้าในโรงงานนั้นมีการปล่อยมลพิษทางอากาศอย่างไรบ้าง รายงานฉบับนี้ต้องครอบคลุมตั้งแต่ต้นทางจนปลายทาง รายงานฉบับนี้เนี่ยนอกจากที่จะช่วยทำให้เราตรวจสอบได้แล้ว ยังช่วยในการส่งออกสินค้าของเราในตลาด EU ในอนาคตอีกด้วยนะครับ เพราะนี่จะเป็นหนึ่งในข้อตกลงของ EU ที่จะทำให้การส่งออกผลิตภัณฑ์ของไทยเนี่ยนำเข้าสู่ยุโรปได้ และคำถามต่อมาเรื่องของรายงานเสร็จปุ๊บทุกคนตั้งคำถามทันทีผมเชื่อเลย หนึ่งเลยแล้วถ้าเกิดมีการทำรายงานเท็จล่ะ สองแล้วถ้าเกิด มันเป็นปัจจัยที่ต่างประเทศที่เราควบคุมไม่ได้ อย่างเช่นเป็นการ ซื้อใบรับรองว่า สวนนี้ไม่ได้เผาล่ะ เราจะทำยังไงล่ะ จึงเป็นที่มาของระบบที่ 2 ในพระราชบัญญัตินี้ นั่นก็คือระบบการติดตามย้อนกลับ ด้วยภาพถ่ายทางดาวเทียม เพื่อพิสูจน์ ว่ารายงานที่เขาทำเนี่ยถูกต้องครบถ้วนหรือเปล่า และแน่นอนครับ โทษบังคับใช้ต้องชัดเจน ผู้ใดที่ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศในประเทศไทย ทั้งจากในและนอกประเทศ ต้องมีความผิด ทั้งทางแพ่งและทางอาญา และนอกจากทางแพ่งและทางอาญาแล้วพรรคก้าวไกลเรายังมองว่าโทษทางสังคมก็ต้องมีเช่นกัน เราต้องมีการเปิดเผยข้อมูลผู้ประกอบการที่เป็นผู้ก่อให้เกิด มลพิษ ทั้งในและต่างประเทศ ให้สังคมได้ตัดสินว่าพวกเขาจะสนับสนุนผู้ประกอบการที่ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศหรือไม่ และแน่นอนครับนอกจากโทษที่บังคับใช้ทุกอย่างที่ชัดเจนแล้ว สิ่งที่เราจะลืมไม่ได้เลย นั่นก็คือการแจ้งเตือน หลายปีที่ผ่านมา คนเชียงใหม่ครับ10 ปีที่ผ่านมาเลยเราเคยได้รับการแจ้งเตือนจากภาครัฐสักครั้งหนึ่งไหมครับ เคยมี SMS หรือการแจ้งเตือนใดๆที่ส่งมายังมือถือของท่าน ว่าปัจจุบันเนี่ยค่า PM 2.5 มากกว่า 300 มากกว่า 400 ถามคนกรุงเทพเมื่อวานนี้เลยค่า PM 2.5 พุ่งขึ้นสูงกว่าค่ามาตรฐานไปไกลมากๆมีใครแจ้งเตือนเราไหมครับ มีข้อความใดๆส่งถึงโทรศัพท์ของท่านหรือเปล่า เพราะฉะนั้นการแจ้งเตือนภัยต้องระบุให้ชัดเจนในพรบด้วยเช่นกัน หากมีค่า PM 2.5 เกินกว่าค่ามาตรฐานมากกว่า 24 ชั่วโมงต้องมีการแจ้งเตือนเฉพาะพื้นที่ให้ประชาชนได้รับทราบโดยทั่วกัน เราลองคิดภาพง่ายๆนะครับถ้า 10 ปีที่แล้วเรามีการแจ้งเตือน จะมีประชาชนกี่คนที่ตระหนักและตื่นรู้ถึงภัย PM 2.5 ตรงนี้และจะมีประชาชนกี่คน ที่ตอนนี้จะไม่ต้องเป็นมะเร็งปอดด้วยสาเหตุที่ว่าไม่รู้จัก PM 2.5 นี่คือความสำคัญของการแจ้งเตือนด้วยเช่นกัน และทั้งหมดนี้ จะเป็นร่างพระราชบัญญัติฝุ่นพิษ และการก่อมลพิษข้ามพรมแดน ที่เราจะเปิดเผยข้อมูลอย่างละเอียดให้ทุกท่านได้ติดตามในขั้นตอนต่อไปนะครับ การร่างกฎหมายคือขั้นต้นของการแก้ปัญหา PM 2.5 ทั้งโครงสร้าง เพราะฉะนั้นนอกจากทางนิติแล้วทางการร่างกฎหมายแบบนี้แล้วทางฝ่ายบริหารเราก็ต้องตรวจสอบการทำงานอย่างเข้มข้นเช่นกัน ด้วยแนวทางของฝ่ายค้านเชิงรุกเราก็จะติดตามอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันนั้นในวันแถลงนโยบายวันที่ 12 กันยาจนถึงวันนี้ เรายังไม่เห็นมาตรการใดๆที่แน่ชัด เรายังไม่เห็นมาตรการในเรื่องของการจัดการเรื่องภาษีหรือการนำเข้าข้าวโพดอาหารสัตว์ที่แตกต่างไปจากรัฐบาลเดิมเลย เพราะฉะนั้นครับนี่จะเป็น สิ่งที่พรรคก้าวไกลเราติดตามอย่างชัดเจนเพื่อที่จะทำให้ประชาชนเราได้รับการแก้ไขปัญหานี้อย่างแน่นอน ในวันนี้เราจะยื่นร่างพระราชบัญญัติ 4 ตัวด้วยกัน 1 ก็คือกฎหมาย ฝุ่นพิษและการก่อมลพิษข้ามพรมแดนที่เอาผิดกับผู้ที่ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศ 2. เราจะมีกฎหมาย PRTR ที่จะเปิดเผยข้อมูลการปล่อยมลพิษทางอากาศ 3. เราจะมีกฎหมายการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ที่จะช่วยในเรื่องของ carbon tax และคาร์บอนเครดิตและ 4. เราจะมีกฎหมายการบริหารจัดการขยะ ที่ช่วยลดคาร์บอน จากการฝังกลบขยะที่ไม่ได้รับมาตรฐาน และทั้งหมดนี้จะเป็นแนวทาง ของก้าวกรีนทีมสิ่งแวดล้อมของพรรคก้าวไกลที่จะทำให้ก้าวต่อไปก้าวไกลกว่าเดิมขอบคุณทุกท่านที่รับชมในวันนี้ครับผมขอบคุณครับ อันนี้คือ